ตลาดนัดครับ ตลาดนัด เออ มา ตลาดนัดที่ มาเลเซียเขาจะเป็นเหมือนบ้านเราไหมนะครับ เออ โอ้ ดูนะครับ สภาพบ้านเขาในนี่เนี่ยขึ้นไปเนินสูงอยู่ตรงนู้นไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ตลาดนัดตรงนี้เราก็มาดูว่าเขาขายอะไรนะครับ โอ้ขายผลไม้ขาย รองเท้า ก็คล้ายๆกับบ้านเรานะครับ มีของกิน มีของกินนะครับ นี่ น้ำก็มีครับ ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ มีทั้งของกินของอะไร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 โอ้ฮอทดอกไส้กรอกอีสานนะครับ <laughs> เหมือนกัน เออ ขนมเหมือนกับขนมบ้าบินนะครับ ดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้นี่มี
配姜配醋配辣椒。
โอ้นี่มีอะไรในตุ๊กตาของเด็กเล่นของเล่นนะครับ แบบนี้บ้านเราก็มีนะครับ เป็นโมเดล เป็นโมเดลนี่แพงนะ <laughs> บ้านเรา อ่ะ <laughs> โอ้ อันนี้ขนุนนะครับ ขนุนบ้านเขาใหญ่มากๆเลย
หวานอ่ะ
หวานเหรอ นี่เท่าไหร่ สิบเหรียญเหรอ โอ้ <laughs>
เอาไหม
เอามาเดี๋ยวว่าก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดินออกมาดูก่อน อ่า <laughs> เจอเจอคุณคนพูดภาษาไทยได้ เออ อ่า อาหารทะเลก็มีนะครับ โอ้ย พวกไส้กรอกนี่เยอะเลยนะครับ อันไม้ละเหรียญนะครับ ไม้ละเหรียญก็เหรียญหนึ่งก็เจ็ดบาทประมาณสิบบาทนะครับ โอเค พอๆกับบ้านเรานะ อ่า โอ้มีเสื้อผ้าขายด้วยนะครับ <laughs> อันนี้รถนะครับ อันนี้รถ นี่นี่นี่ รถเปิดท้าย เออ อันนี้คืออะไร โอ้เป็นเป็นแบบ ก๋วยเตี๋ยวเป็นเป็นเป็นถ้วยก็มีนะครับ สิบสองเหรียญสิบสี่เหรียญสิบสองเหรียญสิบสี่เหรียญโอ้แล้วแต่นะครับ โอ้แพงเหมือนกันนะ สิบเหรียญก็เจ็ดสิบ สิบกว่าเจ็ดสิบกว่าบาทแล้วนะครับอ่าโอ้ก็แสดงว่าอันนี้ก็ อันนี้ก็ปลาหมึก เอ่อของบ้านเรายี่สิบบาทนี่ก็ยี่สิบเหรียญ โอ้ โอ้แพงกับบ้านเรานะครับ แพงกับบ้านเรา <laughs> โอ้นี่ วาซาบิ ซาซิมิก็มีนะครับเออ อาหารญี่ปุ่นเออ อ่ะโอ้นี่มะม่วงปอกแล้วถือแล้วมีน้ำขายด้วย อ่าฮะฮะโอ้ อันนี้น้ำเขาเขานะครับ เขาจะทำแบบนี้นะครับเยอะนะครับเขาทำแบบนี้ขายนะน้ำน้ำอ่ะ เออ โอ้นี่อะไรเนี่ยโอ้หนวดปลาหมึกหนวดปลาหมึกปลาหมึกหนวดปลาหมึก หนวดปลาหมึกยักษ์ How much one?
This one two six twenty，这两个二十。This one one six sixty,
One
seventy, eighty.
โอเคโอเคโอเค โอ้โห หนวดปลาหมึกยักษ์ อ่ะ <laughs> ก็มีขายหลายๆอย่างนะครับมีเสื้อผ้ามี อะไรอะไรนะครับก็แล้วแต่ ใครชอบอะไรโอ้อันนี้เขาเรียกว่า ปาซามาลัมนะครับปาซามาลัม คือตลาดนัดนั่นเองนะครับเออก็ดูโอ้ยมีอาหาร อะไรก็มาดูนี่นะเยอะแยะเลยนะครับทำสดๆนะครับทำสดๆ ไส้กรอกนี่มันเยอะเยอะเยอะเหลือเกินนะครับ เออ เออเขาทำแบบสดๆนะครับเขาทำแบบสดๆอ่ะดูไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะ <laughs> เขียนว่าปัสซามาลัมกัวลาลัมเปอร์นะครับเออก็คือตลาดนัดที่กัวลาลัมเปอร์นั่นเองนะครับ เออ อันนี้คืออะไรอันนี้คือ ซีดีนะครับ โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ซีดี เป็นอะไร โอ้ อ๋อแทนที่จะเป็นซีดีเขาก็เป็นอ่าเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ ยู เอส บี อ่ะเออ เขาอาจจะลงใน ยู เอส บี เลยตอนนี้เขาไม่เปิดซีดีกันแล้วใช่ไหม เออดีนะบ้านเรามีหรือเปล่าบ้านเรามียัง เออ เมื่อก่อนเราอัดลงในซีดีใช่ไหมใน ดี วี ดี ใช่ไหมตอนนี้ไม่ไม่แล้วครับเขาลงใน ยู เอส บี นะครับโอ้โหร้านนี้ต้องร้านนี้ต้องรอคิวนะครับ ร้านนี้ต้องรอคิวนะครับ ขนมปังขนมปัง เออขนมปังนะครับร้านนี้รอคิวนะครับรอคิวเยอะคิวยาวเลยครับไปข้างหลังนู่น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  เออ โอ้เขาทำ อ่าโอ้ อันนี้ก็เป็นรถนะครับรถขายของนะครับเออรถเปิดเปิดประทุน เปิดขายของนะครับเออ อ่า ก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับอันนี้ยาวไปเลยนะครับยาวไปเป็นกิโลเลยนะครับผมไม่รู้จะเดินถึงไหมแต่ว่ามาแล้วต้องเดินนะครับ เออมาแล้วต้องเดิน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  ว่าจะมาเดินตลาดนัด หาของถูกถูกกินหน่อย ไม่ถูกเลยนะครับไม่ถูกเลย อ่า ไม่ถูกเลยนะครับโอ้นี่ บ๊ะจ่างก็มีบ๊ะจ่างก็มี เออ โอ้นี่เป็ดนะครับข้าวหน้าเป็ด เป็ดเป็นถุงถูกถูกเลย โอ้นี่หมูหมูหันหมูหัน โอ้น้ำมะพร้าวนะครับ หมูย่างก็มีนะครับหมูทอดหมูเคลือบโอ้ ถ้าเราสังเกตให้ดีๆนะครับ ตลาดนัดแบบลักษณะนี้นะครับ ส่วนมากจะเป็นคนจีนนะครับ คนที่เดินอยู่ก็เป็นคนจีนคนที่ขายก็เป็นคนจีนนะครับ เออคนจีนมาเลนะครับคนจีนมาเลนะครับ อ่านี่นี่เจอเจอคนมาเลแล้วเออเจอคนมาเลเออ นะครับ คือคนมาเลเขาไม่อยากจะมาเดินก็เพราะอะไรว่าเพราะบางทีมันมีหมูไง นี่อย่างนี้ก็ขายหมูเนี่ยเห็นไหมเห็นขายหมูชัดๆเลยเออเนี่ยเนี่ยเนี่ย ถ้าเราดูคนจีนนะครับ เขาก็มีสองสองภาษานะครับอันนี้ภาษากวางตุ้งนะครับเขากำลังจะพูดอยู่ เนี่ยที่เขาพูดนี่คือภาษากวางตุ้งนะครับเอ่อเขาจะมีภาษากวางตุ้งกับภาษา แมนดารินนะครับเอ่อสองสองอันนะครับ แต่ที่กัวลาลัมเปอร์นี่ภาษากวางตุ้งจะเยอะนะครับ เราจะเห็นว่า เป็นคนจีนใช่ไหมเออตอนนี้เรา shark fin soup โอ้ หูฉลามนะครับตอนนี้มาเจออาหารมาเลนะครับอาหารมาเลก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อาหารมาเลก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็คือเนี่ยเห็นไหม แกงกะหรี่นะครับ อันนี้กะหรี่เนื้ออันนี้กะหรี่ ปลาหมึกนะครับเออปลาหมึกกะหรี่ทะเลนะครับ อ่า นี่นะครับ ก็นี่อาหารมาเลก็จะเป็นประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคุณจะถามดูที่ว่าราคาเท่าไหร่ Uncle Wang อ้าวแต่คนขายเป็นคนจีน <laughs> อ่าราดสองอย่างนะครับ สิบเอ็ดบาทสิบเอ็ดเหรียญนะครับ สิบเอ็ดเหรียญ แกว่า ถุยถุยถุยคาลีคาลีคาลีอ่า อืม
OK，
โอเค
要这个吗？
โอเคแล้ว ก็ได้ มาแล้วนะครับสองอย่าง